มาเด้อค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อแรก น้ำแดงมามื้อแรกพาตามา เบิ่งแต่ละบาทแต่ละบาทเลยนะคะ อันนี้บาทหน่อยจ้า หอยต้องแต่งอยู่ข้างนอกก็ต้องเอาดอก เสียเวลา ปลาเมื่อนี้ขึ้นดีดีดีดน้ำดองดอง ซูมไปจักสิเห็นบ่เด้อย้อนแสงจักหน่อย ทั้งอยากตักปลาทั้งอยากถ่ายคลิป ตากับผู้เก่าปีไก่นี่จับปีนี้เพิ่นอายุยืนเพิ่นจะร้อยปีเพิ่นได้มายกสะดุ้ง มึงบาทนี่เด้อเต้นเขาคือเขาตกแตกบ่ โอ้เต้นบ่ออก เมื่อกี้บาทละโลอีหลีอันนี้มันแผ่วลงน้อยนึงแล้ว เอาพอได้เบิ่งเนาะ สะดุ้งสามเส้นจักศอกเนี่ยตา เก้าศอกสามเส้น มายกมือนี่ทางบ้านโน้นสว่างเด้อจ้าทางเขื่อนอุบลรัตน์ มันสิเป็น หมู่บ้านเพิ่นหาปลาทางนี้ อยากยกสะดุ้งน้ำแดงต้องมาทางนี้ปลามันสิหลายเป็นพิเศษเพราะว่ามันใกล้เขื่อนเนาะ ปลาบ่อนดีดี อายกบาดนี้เบิ่งก่อนเด้อเต้นให้เบิ่งบ่ มีโตหนึ่ง ก้อนนั้นนั่นแพ่ใหญ่เพิ่นลากไป บาทละสองโลนี่ล่ะ เต้นคือเขาตอกแตกนี่ถ่ายคลิปน้ำกับบ่ท่าน ถ้าเป็นเหตุการณ์ยังซี่ช่วงบ่ายได้อจ้าช่วงบ่าย จังได้ก็เอาไปบ่ไหว ป่ามันสิขึ้น เมื่อเช้านี้ขี่เรือมากก็คือเต้นเขาเรือเต็มหนึ่งก็คือมือนันปลาขึ้น มันสิมีการสังเกตของมันอยู่ ปลาห่าวเขาเอิ้นเนาะยกสะดุ้งก็ต้องถือกมองถือกท่าอีกแล้วค่อยสิถือก บ่แม่นยกมองใดก็ถือกแล้วจ้า เป็นมองไผมองมันอยู่ ผู้ใดดวงดีก็ทำถือกลอตเตอรี่ หามองถือก เอาเต้นแล้วเต้นแล้วสะดุ้งตึงหนังแล้ว จักตัวเอาสามตัว <laughs> บัตรท้ายคลิป บัตรท้ายคลิปเจละสามตัว พอดีละตาจิบ่ได้ตักปลายาก มีเวลาตักปลาแต่กินถือคักถือแน่ ปุระเต้นค่ะเต้นปลาเต้นออกเต้นเขาอยู่นี่ละ ตัวใดซบจังหวะค่อยได้มัน คนยกกับผู้น้อยๆดอก หางปลาเถือกนี่เอ็มร้อยสามขวดอยู่ได้ฮอดซอดแจ้ง เต้นบ่เต้นแล้วค่ะเต้นแล้วแต่บ่แม่นเขาตอกแตกคืองอดก่อนโอ้หนึ่งตัวใหญ่ๆไข่ได้ตาตัวนี้ ใส่ตัวนี้เลย ตากล้องกับมือใหม่เนาะจ้ะเนาะสิเวียนหัวแน่จักหน่อยช่วงถึกๆปัดมันจับป่าอยู่ ปฏิท้ายคลิปอีดีละลอยลงลอยลงป่า แต่ก็ถือว่าได้สุบาทคือเก่าอยู่ ปลาหาวน้ำเห็นปลาบ่คะปลาเดือดน้ำ เออปลาเดือดน้ำเต้นดอดแดดดอดแดด เดือดแต่ว่าสิถือเฮาจากบ่จากช่วงใดเบิ่งค่ะเต้นออกเต้นออก จ้ะแต่ละบาทก่อนหน้านี้ถือหลายก็นี่บ่ได้เว้าซื่อๆได้จ้ะถือหลายก็นี่จนได้ตัดสินใจว่าถ่ายคลิปขนาดมันสิบ่ได้ สิบ่ได้คลิปเนาะ เพราะว่าเฮาสิเคิกตักป่า สิไปสแตนบายตักป่าอย่างเดียวบาทนี้นะถ่ายคลิปได้จักน้อยก่อน สะดุ้งสามเส้นโตสองเส้นหาเนี่ยอยากเสียบจักน้อย เมื่อนี้กะว่าเอามาสองด่างเขียวด้วยเนื้อใส่ โอ้ด่างที่สามอยู่นี่จะด่างที่สามอยู่ในเรือว่าจะเอาไปเต็มเรือนี่ละ ถ้าขายก็โลยี่สิบบาท เพิ่นว่าป่ามันหลายแล้วเพิ่นเล็กซื้อให้ยี่สิบบาทจักน้อยก็สิบห้าสิบห้าแล้วก็สิจักแปดบาทบาทนี่นะ ลดลงเรื่อยๆตาม ปริมาณของป่า เมื่อกี้มันตื่นเลือดเนาะตาเนาะ โอ้ มันตื่นเลือดหลากโอ้นี่เด้ตัวหนึ่งพันอยู่พี่อืม เมื่อกี้ตื่นเลือดหลากได้เป็นโล่เป็นโล่เลยจ้ะ เลือดหลาก เลือดหลากเพิ่นมา เรือลากเพิ่นก็หาหมองมองใดป่าเป็นตะถือเพิ่นก็ลากไปแต่ละเมื่อบ่มีสังกัด เพิ่นก็แต่งหมองเพิ่นคือกันสะดุ้งใหญ่ยกเปิดได้ตัวนี้แม่นบ่ มาอีกแน่เปียง ดามาอีกแน่เปียง โอ้ เต้นออก เต้นเต้นเต้น สามตัวใหญ่ๆ
ไอ้ที่ตามตัว
สามปัดท้ายคลิปสามตัวเป็นบ่ท้ายเป็นโล่อีหลี ตัวใหญ่นี่มาจับเบิ่งเด้อ นี่ตัวป่าจ้ะ เบิ่งฝ่ามือเทียบกับฝ่ามือตัวป่าสามเส้นมันสิไปทางสี่เส้นก็ได้ บ่ได้ตั้งกล้องไว้เนาะจ้ะเนาะมันจะสั่นไปสั่นมาเทิงจับปลาใส่ถุง ขออภัยหลายๆเด้อจ้ะถ้าเบิ่งแล้วเวียนหัวเด้อ อยู่เทิงเรือ โค้งเค้งโค้งหน้าโค้งหลัง เต้นออก เต้นออกตัวหนึ่งเหลือสองตัว เอาเรือขึ้นยับอันนั้นสิจ้ะ เออ โอ้เพิ่นยับ ยับหัวไปพุ่น นึกว่าเพิ่นเสียนยกลัดเท้าเนี่ย เป็นคือเขาตอกแตกให้เพิ่นเบิ่งดู อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วอันเนี้ยเอออันนี้จะเครื่องโล่อยู่ นี่ละจ้ะตาผู้ตัก ขอเวลาตาว่าถ่ายคลิปจักน้อยหนึ่งคนค่อยสิไปตักปลาซอยตาเนาะ เบิ่งหนองน้ำนะจ้ะมันเป็นน้ำไปหาเขื่อนอุบลรัตน์ ยาวไปพุ่นละน้ำแดงมาหัวแรก มาได้ประมาณสี่อาทิตย์นึงแล้วล่ะน้ำแดง มันมาหลาโพดปีเนี่ยแต่ก็พ่อได้ยกแล้วล่ะ น้ำก็ยังบ่เชี่ยวแห้งดีปานใดน้ำเชี่ยวก็นี่เนี่ยปลาสิถือดีก็นี่ แต่ก็พ่อได้ซ้ำนี่ก็พ่อได้จับได้บ่ายอยู่จ้ะผู้เต้นออกเห็นบ่คะ โอ้ นี่ละจ้ะก็สิประมาณบาทละซ้ำนี่ละหมดเมื่อแต่ว่าช่วงบ่ายนี่น่าจะได้ดีกว่านี้เพราะว่าปลาน่าจะขึ้นช่วงบ่าย ช่วงเช้าก็พอได้เล่มไปเรื่อยๆซ้ำนี่ ถ้าทางอื่นเพิ่นก็สิว่าถือคักเนาะ แต่ทางผู้เพิ่นเคยหาปลาอยู่แล้วเพิ่นก็สิว่าซ้ำนี่ก็พอได้จับ มันบ่ขึ้นโป่งเร็วเพราะว่าบาทละสามตัวสี่ตัวเนาะบาทละโลสองโลนะคะเอาจากชั่วโมงสองชั่วโมงก็พอเร็ว แต่ซ้ำนี่ก็พอใจแล้วเด้อมาถือมืออยู่มือนี่ก็พอได้จับอยู่บ่จากกะ มืออื่นนี่นะจะได้อีกมืออื่นมือเฮือนี่สองสามมือต่อไปนี่จะเสาร์อาทิตย์ผู้ใดว่างงานก็มาได้เด้อ พิกัดก็คือบ้านโนนสว่างล่ะถือสุคนสะดุ้งเต็มน้ำทั้งข้างบนแต่ว่าเพิ่นก็ได้สุคนบาทสามบาทสี่ อ่าเบิ่งบาทนี้ได้จ้ะ มาอีกบ่ มาอยู่ได้เท่าใดได้สองตัวใหญ่ๆแต่ปลามันโตใหญ่เนาะโตใหญ่ใหญ่ใหญ่อีหลีจ้ะ ปลาปีนี้ปลางาม มันมาหลาปลาเลยใหญ่ท่านน้ำมาหลา ตอนนี้เห็นแพเพิ่นบ่คะแพเพิ่นกำลังย้ายกำลังย้ายหาหมองยกสะดุ้ง เมื่อกี้แพหลังนี้ผ่านไปบาทละโลสองโลถูกบาทเลยมันตื่นแพเพิ่น กำไรป่าเขาสะดุ้งให้ คุณน่ะสะดุ้งใหญ่อีกดังหนึ่งข้างบนเพิ่นยก ปูน เพิ่นยกอยู่ข้างบนแตกจากๆอยู่สะดุ้งใหญ่นั่นล่ะ ซูมให้เบิ่งนิดนึง แต่ของเฮาก็มักสะดุ้งน้อยนี่ล่ะ มันค่อยได้รุ่นง่าย เต้นโบ เต้นโบ นี่ล่ะค่ะบาทบ่ถือกบาทพอได้จับได้บ่ายสามตัวสี่ตัว ถ่ายจากยี่สิบนาทีพอได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ช่วงบ่ายถ้าถืออีกคักๆเดี๋ยวสิถ่ายอีกช่วงเช้าน่าจะ ปรับปลายมาเรื่อยๆบ่ได้ยิลีกะบาทละโตสองโต ยกสิบบาทเศร้าบาทค่อยสิพ่อบาทหนึ่งที่บ่ได้เลย ก็ถือว่าโชคดีอยู่จ้ะก็ถือว่ามันถือดีซ้ำนี่ น้ำก็พ่อยกดีๆนี่ล่ะบ่เลิกแห้ง บ่เลิกหลายพ่อยกดีๆบ่ได้สะดุ้งบ่ได้จุ่มมิด ถ้าจุ่มมิดก็ใส่แห้งหลายเนาะ กว่าสิยกวิดน้ำปลาก็เต้นออกทั้งเมื่อยเมื่อจังสันอันนี้ก็ถือว่าโชคดีน้ำพอดีพอดีสำหรับยกสะดุ้ง ปลาเราเตี้ยเราก็เอาตั้งมาง่อย มาง่อยบ่อยากจุ่มน้ำเนาะเพราะว่าน้ำลังเทือก็เป็นน้ำแดงก็คือน้ำที่มีเชื้อโรคหลายเติบจาก ยาฆ่าแมลงจากหยังไหลมาน้ำเนาะเฮาก็บ่กล้าจุ่มน้ำหลาย มันยกซื่อๆพุ่นน่ะมาเต้นออกค่ะเต้นออกแล้ว สองตัวเต้นออกมาพร้อมกันสามัคคีกีฬาทีมชาติ คลิปสิบ่ตัดต่อเด้อจ้ะเอาเรียลไทม์เลย ถือบ่ถือกับเบิ่งไปนำกันบาทบ่ถือกันมีบาทถือกับเบิ่งตามนั้นเลยเอาเรียลไทม์เลยจะบ่ตัดต่อคลิป แต่จะเลื่อหลายเนี่ยเด้อจ้ะ เมื่อปลาขึ้นก็จะมีเรือมาเรื่อยๆ อ้าว ตัวเดียวคอรอน้อยๆ ที่บ่ได้จ้างแพเพิ่นมาอีกบ่ คือส่งถือกดีคือเขาตกแตกคักแท้ มีเต้นไหม เต้นแล้วแต่บ่แม่นเขาตอกแตกโตเดียว อ้าวส่งลอยลงลอยลงตัวละ แต่ก็ได้จับอยู่เนาะ ลอยลงก็ถือว่าบ่ฟ้าวหลาย เอามาดักเอาหม่องนี้จ้ะน้ำมันทางมาตรง ทางโค้งพอดีพอดีน้ำได้ซัด หมองอื่นน้ำซัดก็ถึกดีอยู่ดอกมันหังยกสะดุ้งบ่ได้สะดุ้ง แต่ฟังมันสั้นเราต้องเลือกหมองที่สะดุ้งเราลงได้พร้อมบ่ของพร้อมบ่ของบ่ค่าบ่ติดไม้ มาแล้วจ้ะมาแล้วถ้าน้ำเงียบๆก็ถึกดีอยู่พอได้จับอยู่ถ้า เรือบ่ผ่านแห้งถ้าเรือผ่านส่วนมากก็ตื่น แทนที่สิเข้าก็แล่นหนีซ้ำ ที่จริงตรงข้ามหมองนั้นนะคะหมองนั้นก็ถือกนั่นห้องบ่มีไผมายกมื้อนี้หมองนั้นก็ถือกดี บ่เอื้อดหมองยกมื้อนี้แปลนไม่ลายบ่มีคนค่ะท่านี้ เพิ่นว่ามันบ่ถือบาทละสามโลเพิ่นบ่มาว่าซั่น ทางนี้ถือบาทละสามตัวก็ดีใจ คนบ้านโคกเนาะมาหาบ้านน้ำ อ้าว หนึ่งตัว จักจากแน่ จักจากให้เห็นแน่เขาตกแตกเสียดายทายช่วง นั่นเสียดาย ช่วงบ่ายพวกเราค่อยสิทอดทายอีกจะเข้า ช่วงบ่ายเดี๋ยวก็เจอเจอนี่ก็คือพักๆ มาสู่เทือกะ มือจังสี่ตัวมือถือดี มือลักเอาป่า ตัวหนึ่งจ้ะแต่ตัวใหญ่ใหญ่ กิ่งกุลุกุลุตัวใหญ่ คนยกนี่ตั้งสะดุ้งบ่พอสามสิบวินาทีดอกยกขึ้นเบิ่งส่ง บ่ได้แซ่โดนเลย ผู้เฒ่ามันยกเนาะแห้งหลาย เดี๋ยวอีกจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะเอาอีกจักหน่อย ให้มันช่วงบ่ายป่าถือดีๆแล้วที่ท้ายคลิปอีก ช่วงนี้มันกระปิดกระปอย พอได้จับซื่อๆบอ ไปนามาหลังกะสิประมาณนี้แหละจ้ะ มันยังบ่ขึ้นคัก ฝุ่นเต้นออก มันแข็งแรงเนาะปลาซอยนี่แข็งแรง ถ้าเป็นนักกีฬาก็กระโดดสูง กระโดดข้ามรั้วกระโดดสูงพวกนี้ เป็นปลากับปลาซอยต้องให้เขา ปลาขาวซอยมองบางมองก็เอิ้นปลาขาวหัวแข็ง อันเดียวกัน แล้วแต่ ผู้ใดสิเอิ้นมองใดสิเอิ้นแตกต่างกันไป อ้าว บัดนี้ดื้อเต้นบ่นอเต้นเต้นหลุดหนึ่งตัวเต้นแล้วออกหนึ่งตัว เหลือสามตัว ออกมัดคือเก่าปล่อยไปตัวใดแข็งแรงตัวใดเขา ดวงดีก็ได้ไป หาอยู่หากินเนาะจ้ะเนาะบ่หาจังซี่ก็บ่ได้อยู่ได้กินเขายากหมากแพง บ่หาปูหาปลาก็จักสิหาหยังพอได้เฮ็ดปลาแดกปลาร้าพอได้เฮ็ดปลาแห้ง ขายก็พอได้ซื้อน้ำปูน้ำปลา น้ำนิ่งๆเสียงเงียบๆจะปลาสิถือดีถ้าเบิ่งยังได้กระเต้นบาดนี้ การันตีความเต้นน่านน่านถ้าเงียบๆแม่นรถจ้ะน้ำเงียบๆน้ำนิ่งๆปลาจะได้ ซ้ำนี้ก็พอใจแล้วบาทสามบาทสี่เอาบ่บาทละโลก็ได้ ช่วงบ่ายก็ค่อยเห็นบาทละโล สะดุ้งเก้าศอกนอนบ่แม่นสะดุ้งใหญ่ถ้าสะดุ้งใหญ่เพิ่นก็สิ เต็มเร็วอยู่นั่นแหละ บัดนี้ยังได้ก็มีเด้อจ้ะน้ำนิ่งๆสิการันตีเลย น่าเต้นแล้วน่ะเห็นเนาะคะ การยกสะดุ้งจะ จะว่าน้ำเชี่ยวมันจะได้ตลอดทั้งเทื่อน้ำไหลนิ่งๆลึกๆเข้าก็ได้ ขอให้บ่มีคนกวน แต่ว่าเมื่อใดปลาขึ้นนี่ ปลาขึ้นคักๆนี่บ่สนใจหยังเลยปลายังได้กระถือก สะดุ้งเลี่ยนกันนี่กระถือกคือเก่า แต่เมื่อใดปลาบ่ขึ้นคักสะดุ้งเลี่ยนกันลางเทื่อก็เป็นการกวนกัน ถือกอยู่หังสิถือกหน่อยลงเพราะว่าปลามันสิตื่น เอาอีกจักหน่อยด้วยจ้ะเนาะ เอาออกมาถือถุงหมดจ้ะ เอาอีกจักหน่อยนึงได้ ยี่สิบนาทีละ สิไปตักปลาซอย ตาก่อนเด้อบัดนี้นี่ พอได้เบิ่งกันเนาะ ช่วงบ่ายเดี๋ยวเสียน ถ้าปลาขึ้นอีกมีโอกาสก็สิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆแต่ว่าคิดว่ายังได้กระถือกจากช่วงบ่ายมื้อนี้เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มาแล้วช่วงบ่ายถือกดีคัก ตาก็ได้ขายได้เงินหลายบาทอยู่เมื่อวานนี้หลายร้อยอยู่ จ้ะช่วงเช้าก็สิเป็นประมาณนี้ สามตัวออกตัวหนึ่งแล้ว ตัวออกกับประมาณสองเส้นห้า มันหลุดออก อีกจากบาทหนึ่งเนาะแถมเนาะ เคยเบิ่งคลิปกระเจ้าถึกดีๆเนี่ยโอ้ยมาถ่ายหน่อยแท้ถ่ายหน่อยแท้อยู่ เข้าใจเพิ่นแล้วล่ะทั้งยกทั้งถ่ายเนี่ยเพิ่นก็อยากยกเฝ้าตักเอาป่า ผู้ใดมีเวลาถ่ายคลิปได้นี่แปลว่าใจรักอีหลี อยากให้ พี่น้องป้องปายเบิ่งว่าเป็นยังไงต้องเสียสละเวลาจับป่ามาถ่ายคลิป อันนี้ก็อยากให้รู้ว่าบ้านโน่นสว่างเฮาทางโน่นสังพี่ละเพิ่นก็เป็นจังซี่ละจ้ะการอยู่กันทำมาหากินเนาะ มันได้รุ่นคักก็เลขคนนี้จะรุ่นปลานี่แต่ละบาทมวนเลขมันยังว่า ออกเทียเดียว เบิ่งจ่าเบิ่งป่าเด้อเบิ่งป่าเริ่มมาแล้วอีเลียปุ่นนะบาทนี่ปกติจะได้บาทละประมาณนี้จ้ะถ้ามันน้ำนิ่งๆ เป็นตะมันเนาะ บ้านใดเพิ่นอันสามสี่บาทต่อโตเพิ่นก็สิ สะออน อันนี้ปลาบักแปบเด้อจ้ะเดี๋ยวตับจับใส่ตาแป๊บหนึ่ง ปลาบักแปบ อันนี้คือปลาบักแปบ ปิ้งกินแซ่บแซ่บเด้อมันมันก้างมันบ่ก้างก้างมันนั่นน้อยยำข้าวเดียวมันกะบ่ปักคอฮะแหละกินกับตำบักหุ่ง ปลาข้าวซอยนี่สิเฮ็ดกินยากแน่ ข้าวซอยนี่ ถ้าบ่เฮ็ดแปรรูปอีหลีกะก็มีแต่ปลาร้าเนาะส่วนมากถ้าบ้านใดมีเวลาเอาไปแปรรูปเฮ็ดส้มปลา เฮ็ดปลาแดดเดียวโอ้ยกุ้มเป็นปีจ้าบ่ต้องซื้อกินอีกยากเอาไว้แต่ ปรุงอาหาร แต่ผู้ใดบ่มีเวลามันแต่มายกก็ขายจ้ะโลละยี่สิบบาทตอนเนี้ยกลับไปกับ ค่ำมืดบ่มีเวลาเอามารุ่นบาทนี้ได้จ้ะเต้นบ่บาทนี้ วันนี้สามโต ปลาขาวซอยสองอันนั้นปลาปลาหยังตา ปลาขาวยี่ไทยจ้ะ เมื่อเช้านี้ได้ปลาขาวยี่ไทยตัวหนึ่งซ้ำฟ้ามือนี่แหละ รุ่นนี้รุ่นจิ๋วรุ่นสองเส้นหาดอกนี้ค่าหัว มาสิแถมบาทหนึ่งแถมสองบาทแล้วล่ะเอาแถมสามบาทก็ได้เนาะเอาอีกบาทนี่สิปิดคลิปก่อนได้อจ้ะเด้อ ปิดคลิปช่วงบ่ายค่อยว่ากัน เต้นไปแล้วจะตัวหนึ่ง เห็นว่าคะบาทนี่เต้นดีอยู่เต้นโตใหญ่เต้นออกตัวหนึ่งเต้นใหญ่ก็โมตัวแข็งแรง เอาอีกจักบาทได้ดอกเอาเอามักแถมใจดี เพื่อพุ่นมักยกลังคนก็กำลังเบิ่งดีดีเด้อโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะอยู่ได้มันปิดคลิปง่ายปัดว่า คิดเห็นเจ้าของหันดอกเบิ่งคลิปป่าเพิ่น ทั้งคนไทยทีละสองนาทีสามนาทีใจสิขาดเสียดายอยากเบิ่งโดนๆ แดดก็ฮ้อนดีดีจ้าแดดหน้านี่ แต่ว่าเพิ่นว่าแดดดีเด้มันถือก แดดแจ่มแจ่มคนฮ้อนก็ตามแต่ป่าถือยังสั่นต้องอดเอา อุ้ยเบิ่งจ้าเอาบาทนี้เนาะปิดคลิป เต้นออกมืด <laughs> เต้นออกมืด <laughs> เหลือสองตัวเอาเต้นก็ดีใจแล้วล่ะให้เห็นว่ามัน บ่แม่นปลาเน่าปลาตายตัวนี้ให้ว่า เอาอีกจักบาทหนึ่งเด้ออีหลีเด้อบาทหนึ่ง บาทสุดท้าย ก่อนจะปิดคลิป นี่นะคะให้ซูมบรรยากาศพูนขี่เรือมาแต่ล่องมาแต่ไกลๆเพิ่นสิจักสามสี่โลอยู่ดอกล่องเรือมากกว่าสิฮอดหมองยกเจ้าของ หมองยกสุปีจ้าหมองนี้ ยกสุปี เคยได้หมองนี้ก็เลยจำไว้ แต่ก็สิขี่เรือไกลจักหน่อยจากท่าเนาะ ผู้ใดบ่มีเรือก็สิยากแน่ ย่างมาบ่ฮอดก็สิแบกปลาไปอีกเนาะ ก็สิลำบากจังซั่น เต้นเราจะเต้นเราจังได้ก็เต้นมันดึกๆสะดุ้งดึกๆก็คือแมนโลด เอาได้สามตัวเนาะ ก็สิถือจังซี่ล่ะจ้ะ ก็ถือว่ามวนอยู่เนาะบ่ธรรมดาได้ซ้ำนี่แต่ว่าการันตีเลยว่าอีกบ่เกิน ช่วงบ่ายโมงบ่ายสองไปนี่จังได้ก็สิได้หลายบ่แม่นบาทละซ้ำนี่ดอกเดี๋ยวสิถ่ายอีกเที่ยนึงเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบซ้ำนี้นะคะติดต่อช่วงบ่ายเด้อ กดไลค์กดติดตามเนี่ยให้แน่เด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ